หมู่เจ้าเคยเห็นบ่พี่น้อง ปลูกกล้วยด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำ อันดับแรกเราก็ไปตัดกล้วยมาพี่น้อง กล้วยที่มันออกดอกเนาะจ้ะ ที่มันออกดอกมา บัดทีนี้ เราอยากได้ อ่า ตัด ตัดตั้งแต่ช่วงของดอกมา เราอยากได้สองเครือแม่นบ่จ้ะ อืม เราก็เอาไว้คาเครืออันหนึ่ง เราก็ตัดออกมาอันหนึ่ง แล้วเราก็ไปเอานี่ เอ่อ ว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้มาหั่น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 เป็นแว่นน้อยๆ แล้วก็เอากล้วยสุกมานะคะ กล้วยต้องเป็นกล้วยสุกๆเด้อจ้ะ หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเช่นกันนะคะ บัดที่นี้ก็มาตัดแต่ง อ่า ดอกกล้วยที่เราไปเอามา เราก็มาตัดแต่งผ่า อย่าสิให้มันยาวเกินไปค่ะพี่น้อง อืม เรามาตัดออก ช่วงใดที่มันยาวเรามาตัดออก ให้มัน อั่น ยางมันไหลออก ยางยังสดสดอยู่เลย เราก็ไปเอายางรถมา ยางรถเก่าเด้อจ้ะ ไปเอายางรถเก่ามาแล้วก็เตรียมดิน ขุดดินมาใส่ให้มันเต็มเนาะค่ะพี่น้อง เต็มก็คือ อ่า แนะนำว่าต้องเป็นยางสองเส้นขึ้นไปเด้อค่ะพี่น้อง เวลา อั่น เครือกล้วยมันยาวออกมานี่มันสิบ่ได้ถึงดินปานใดเนาะ บัดทีนี้เราก็มาขุดสามแจ สามมุม ให้มันเป็นหลุมสามหลุม แล้วเราก็ เอากล้วยกับ อ่า เอา เอากล้วยที่เราหั่นไว้กับ อั่น ว่านหางจระเข้นี่แหละจ้ะ ผสมกัน หลุมละเท่าเท่ากันนะคะ นี่คือ อั่น อาหารแล้วก็ตอกไข่ใส่ อั่น หลุมละหน่วยเนาะค่ะ สิเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ แล้วก็เราก็เอานี่จิ้มลงไปเลยค่ะพี่น้อง จิ้มลงไปแล้วก็หมุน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 เอาดิน เอาดินใส่ ให้มันแน่นเนาะค่ะพี่น้อง นะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้ทุกอันเลยค่ะพี่น้อง เออ เราสิเฮ็ดจักเครือเราก็เฮ็ด แต่ว่า อั่น ล้อ ล้อสามล้อนี่เฮ็ดได้ประมาณสามสี่เครือล่ะพี่น้อง มันสิหนาแน่นกันเกินไป อันดับต่อไปเราก็เอา ใบบักพร้าวหรือว่าเอา เอาอิหยังมาเฮ็ดให้มันเป็นร่มเงาน่ะพี่น้อง เว้าง่ายง่ายว่าให้มันเป็นร่มน่ะค่ะ เออ เอามาเฮ็ดร่มไว้ให้เพิ่นว่าซั้นเถาะ อืม เราก็รดน้ำ รดน้ำปกตินะคะ เนี่ย ผ่านไปประมาณ สองเดือนสามเดือนได้พี่น้อง มันสิขึ้นมาจั่งซี้เลย เนี่ย เห็นบ่คะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ บัดนี้ก็ กล้วยมันก็สิ ออก หวี มาก็คือ อ่า เครือหนึ่งมันก็คาต้นมันไว้เนาะพี่น้องบัดนี้ อันเครือนี่ก็เราสิได้อีกเครือหนึ่งเดะ ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นอันเครือเดียวกันแม่นบ่ เนี่ย เท่ากับว่าเราได้กล้วยสองเครือเดะ อืม เราก็รดน้ำตลอด อันแหนงที่เป็นต้นออกมาเนี่ยเราต้องตัดออกเพื่อบ่ให้มันแย่งอาหารกัน นี่พี่น้อง ผ่านไปสามเดือนมันก็สิออกมาจั่งซี้เลย เนี่ย เห็นบ่ ล้อที่ฮักนะอีสานบอกว่าเป็นหยังต้องใส่สองล้อขึ้นไป นี่ขนาดสองล้อมันก็ยังยาว มันก็ยังอันเครือกล้วยมันก็ยังออกมายาวแม่นบ่พี่น้อง เนี่ย กล้วยนี่สิออกมาแบบอุดมสมบูรณ์คือกันกับอยู่คาต้นเลยค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ